สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับผมก็ วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็เหลืออีกเวลาไม่กี่วันนะครับ รัฐบาลไทยก็จะ ทำการจับสลากนะครับ กองสลากนะครับก็จะทำการ ออกจับสลากนะครับผมก็เดี๋ยวอีกสองวันนะครับสามวันก็จะรู้ผลแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับผมวันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ด หรือเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก็งวดที่แล้วก็ให้ล่างก็ลงไปขึ้นบนนะครับก็ พลาดไปนะครับ สำหรับงวดนี้คิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับผมน่าจะไม่พลาดเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนจะดูแนวทางตัวเลขเราก็มาดู คลิป คำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูแนวทางของ งวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับมาดู โค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมานะครับผมงวดที่ผ่านมาก็ บนนะครับบนก็ ไม่เข้านะครับบนไม่เข้านะครับผม ก็ให้ศูนย์ห้าเก้านะครับให้ศูนย์ห้าเก้า สามตัวนะครับก็ เรียกออกไปที่ หกศูนย์ห้านะครับหกศูนย์ห้าก็พลาดไปนะครับผม ส่วนล่างนะครับล่างแอดให้ที่ห้ากับหกนะครับ วิ่งห้ากับหกนะครับผมก็ เลขออกหนึ่งหกล่างนะครับเลขออกหนึ่งหกล่างก็เข้าที่หกนะครับเข้าที่หกนะครับผม เข้าที่หกนะครับ เลขออกหนึ่งหกนะครับผมก็ แอดก็ให้ห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์ก็ขึ้นบนเลยนะครับผม ขึ้นบนนะครับบนออกศูนย์ห้านะครับผมก็ ส่วนล่างก็ออกหนึ่งหกก็ให้แค่ห้าหนึ่งกับหกสองนะครับก็เฉียดแต้มเดียวนะครับเฉียดแต้มเดียวก็ น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายมากนะครับผมแต่งวดนี้ มาตามดูกันเลยนะครับผมสำหรับงวดนี้คิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับ คิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับผมมาดูกันนะครับ สำหรับโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ สำหรับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกหกนะครับผม บนนะครับ บน เด่นที่เก้ากับ แปดนะครับเก้ากับแปดนะครับ เก้ากับแปดก็ เด่นที่เก้านะครับผม เก้านี่ ผมให้เป็นวิ่งนะครับวิ่งเก้านะครับวิ่งเก้านะครับผม น่าจะเป็นหลักร้อยด้วยนะครับเก้านะครับผมก็ ให้วิ่งเก้านะครับ ไม่น่ารูดนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็มีอยู่ สาม สี่หางนะครับผมก็มีหกสอง หกสาม เจ็ดสาม เก้าหก หลักร้อยนะครับหลักร้อย เจ็ด แปด เก้านะครับหลักร้อย ก็จับคู่ได้ก็ เก้าหกสอง เก้าหกสาม เก้า เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ อีกตัวนะครับ อีกคู่หนึ่งชุดหนึ่งนะครับผมว่าแปด เก้าหกนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ชุดบนนะครับสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนนะครับผม ต่อมา เป็นชุดล่างนะครับเป็นชุดล่างชุดล่างนี่ เด่นที่หนึ่งนะครับฟันหนึ่งตัวเดียวนะครับผมก็ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดเจ็ด ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็ขออภัยนะครับผมถ้าเข้าก็ดีใจด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมก็มี หนึ่งเจ็ดนะครับผม เจ็ดคู่เดียวนะครับส่วนบนก็มี หกสอง แล้วก็หกสามนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็น เน้นที่เก้านะครับผม หลักร้อยเน้นที่เก้านะครับผม หลักแสนก็มีสอง สาม สี่นะครับหลักแสนนะครับ หลักแสนมีสอง สาม สี่นะครับผมหลักแสนถ้าใครชอบลอตเตอรี่ก็ หยิบหาหลักหลักแสนได้นะครับสอง สาม สี่นะครับผมเข้ามาแล้วสี่งวดนะครับหลักแสนนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทางแม่นๆจากทางช่องนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ก็ งวดนี้นะครับผมก็ น่าจะ มานะครับน่าจะมาให้เห็นหนึ่งชุดนะครับผมน่าจะมาให้เห็นหนึ่งชุดแต่ ไม่ล่างก็บนนะครับเผลอๆมาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมก็ งวดนี้ก็มีความมั่นใจสูงมากนะครับผมก็เดี๋ยว อีกสองวันก็จะรู้ผลนะครับผม ดูเพื่อการความบันเทิงนะครับผมดูเพื่อความบันเทิง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตัวเลขนี้เข้าไม่หลุดนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับ ก็ให้โชคโชคหมานหมานร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ที่สำคัญนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ